maybe all traditional laughter is protected okay so pray and have yeah and have yeah, that you're no match for me a feeble shield protects <laughs> nothing สามหนึ่งสแตกครับสามหนึ่งสแตกผู้นะคะผู้ผู้ ไฟเซฟไฟเซฟ Light, <please. S 1> ไฟเซฟปกติครับไฟเซฟปกติ สายฟ้าสองไฟสามสายฟ้าสี่ไฟหนึ่งสายฟ้าบนไฟล่างสายฟ้าไอ้บนบนสายบนสายฟ้าไฟฟ้าปิดปากเนี่ยตัวยกนิ้รอรอบรอบเ้ยไม่ติดอยู่ในปากเงี้ยงเ <c oughs> สายฟ้านะคบเข้าเทอร์ได้เลย <c oughs> You would stoke the fires of conflict. นอกครับนอกเราเข้าแล้วนะครับคุณครับเข้าครับเข้าคอร์เตอร์นะครับคอรเตอร์อเอาเตอร์ปา่าเอเลโก้เวียนยาวเวียนยา <c oughs> เอแอนครับเอแอนครับคู่นะคะคู่ Consume you. Yeah, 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 yeah. Still we resist. Then we shall unleash the light within. No. I won't let you! <laughs> I am thanks to you, Gaia. I am Logrip, servant of Zodiac. I shall restore the power of darkness to the star. Past, present. Future! Infinite possibilities condensed into a single moment! จำมหันนะครับ กไปครับสามหนึ่งซ้ายครับสามหนึ่งซ้ายนะครับ Our awakening is incomplete. Their memories weaken the link. Such impediments to our resonance must be expunged. Come to me, Asvalgar. เดินครับเดิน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  then, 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 then. I am alone. I shall weave a new dragon song. I told you, be a necklace. Oh, it's beautiful. I think it'll really suit you. Me? But I thought you should have it. Me. Oh, Galena. Well, Pain shall be Pain joy everlasting. As I wish it, so shall the river of time flow. มาจากซีนะครับแบ็คครับอันตี้นกแบ็ค

As you please. <coughs> what is this? no will erase our promise no one i'll never stop as many times as it takes Bye. Yeah, kind yeah, of that. Yeah, yeah. So close to realizing our perfect utopia. We're not going to disappear. I you're too stubborn for that. หันบอสหันบอสมาร์คเกอร์ครับมาร์คเกอร์แหงก่อนอนะ่ะคนไกลลงมาได้มีรีครับเลนช์ครับฮิวเลอร์ครับ Yes, together. This company. Ah, my head. Be gone, LB, LB. Every last trace of you. Oh, it's in the Bye. Our friend won't fail us. You'd better not. We'll never let you hear the end of it. When next I return, I will succeed. ห่นบอสครับผ่นบอสโอเคองลง<ท>มาได้ได้โอ้โหแทงก่อนนะครับมีเรย์ครับเลชครับฮิลเลอร์ครับสวยครับ โอยเจนอีกรอบหนึ่งนะครับขวาครับ Let our yeah, be heard. If I don't hear loudly heard. I'll tell you, be done. They're not in existence, holds meaning That's a little melodramatic, don't you think? You can weather this. I know you LB, can. I'll be happy. อยู่ปีกอีฟอินเคลียร์เป็นเบลคนเบลครับแคนาเซียครับแคนาเซียารตยัยกระดินชายลัสลัสฟูของจริงยังไม่ใครใครแม่งตกมือกระดินชายว่าจะฝันไม่ตื่โอยผมออกแคนาเซียให้ไหมล่ะ ไม่ไม่ไม่ผมบอกผมบอกปกติผมซื้อให้เลยอะอ่ะถ้าถ้าเป็นโลคกรดีนะผมซื้อให้เลยอ่ะไม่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 ถ้าเป็นโลคกรดีผมซื้อให้ด้วยไอ้เชี่อไอ้เชื่อนี่คือนี่คือถ้ามีเมียงั้ยิ่งกว่าเมียนะไม่ให้เปลี่ยนเป็นโรคกระดีนี่ไม่ใช่ไอ้เนี่ยผ่านรัดพูจริงๆแล้วเนี่ยไอ้มาแบบคุณพลเลยผ่านรัดพูไอ้เชื่อไอ้เอลฟเนสเปียน ยูริอิสเดอะเ t ดอินฟินิทแฟนตาซีสี่สิออโอ้ยมีคนดูด้วย Thank you for watching นะครับโอ้โหเรียวราสีเรียวไทายรูปไทยรูปโอ้ใครกระเป๋าเต็มเพราะว่เฮ้ยอย่าพูดเป็นลางสิครับไอ้เยันเราผมมาเป็นชุดไก่เลยไมยเปียนนะคุณจถ่ายรูปไม่หน่อยครับเอ้ไม่เตาจริงนะอันนี้อันนี้คลีนใช่ไหม ไอสัตว์ยังเฉียดเฉียดเลยเออยิงโคตรแวงไิบหายมันยังไม่ออพติมัลเท่าไหร่เดนเลยมันเอ๊ะผมลืมพอนหรอ ผ่อนมันโหลดเสร็จไม่ไม่ไม่ผ่อนมันโหลดเสร็จอ่ะมันผมลืมโหลดอโอเคโอเคนึกนึกผอนโอ้มันโหลดเสร็จตอนท้ายอยู่แล้วมันโหลดเสร็จตอน,อตอนท้าย <laughs> เยี่ยมใจของเนื้อผมลืมพอนไอ้ยี่ถ้าลืมผ่อนจริงๆไม่รู้จะพูดไงนะ <S <S แอ็กแอ็กแอ็อาวุธก่อนครับอาวุธก่อนหรือวันอื่นต่อได้ครับไอ้ยี่บีกรีฟอินเคลีย ไปเลเป็นเคครับไอ้เงี้ยตกลงกูต้องเป็นวิโคเต้ยริงใช่ไหมเล่นมาไม่เคยเป็นมันม่มันมันอินบนไปแล้วอ่ะคุณนเฟลไม่แล้วแล้วแล้วคนแบงค์ไม่ต้องเป็นลานลาเฟลด้วยนะไอ้จริงบบอีนะไอ้จริงเนบลาสบอสน่าจะเอาเป็นแบบนี้ไปเลยนะลังโอ้ไอ้เฮียดูไม่เห็นเฮียเลยพาเลยคุนไกลเฮียนี่ไม่เนี่ยเอ็กซ่าไม่ไม่แบบไม่มีดอกไม้ไงเออแบบยังไม่มีดอกไม้เออเน่เอ็กซ่ากูแสบตาเลยนี่ยังขาวไม่พออีก เหนื่อยจังขอบคุณคนดูด้วยมีจริงๆด้วยมีคนดูขอบคุณครับคนดูเขามาเชียร์นานมากเลยนะเขาเชียร์ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วเชียร์ตั้งเขาเชียร์ตั้งแต่เมื่อวานเลยศูนย์จุดสองเชียร์ถ้าเขาถ้าเขาอยู่นี่คอมเมนต์มาได้เลยผมบอกเลยคนดูแต่คนนี่แม่งดอกวิ่งดอกวิ่งอึดน้ำถือในความอึดครับดูมันมาตั้งแต่ตั้งแต่ที่แปะคําว่าเอ็มทูเคีย พอเขาเห็นเอ้ดูเดียวมาเข้ามาดูเลยไหมคิดเยอะแต่ว่าเขาเขาดูตี้ไทยอะไตี้ตอนนี้เหลืออยู่ตีหนึ่งอ๋อควรจะรู้สึกภูมิใจเาะว่าเนี่ยต้องเม่นไรว้าี้แน่เลยผมเล่นเวอร์เฟิร์สเราเล่นเวอร์ลัสอะไม่ผ่านนิดผ่านเขาไม่เป็นอะไรมากโอ้ยบีเพื่อนสมัยสตาร์ครับดูด้วยโอ้ขอบคุณครับเพิ่งมาดูโตรแก่เลย ไปพูดอย่างดีวะอาจจะเป็นภาคล่าสุดไปได้คุณนะนเดอตตาครับสองภาคล่าสุดด้วยเหรอวะมันเท่าไหร่ผมไม่รู้เลยผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าในแกตาคาบสองใน l e g a ซ y of the เดอมาว่าเก๋ไปได้เวลาดูสติกเกอร์เพื่ออะไรนะอัปเดตได้นั่นแล้สเนียครับขบคุณครับ